ชาวเขาเผ่าต่างๆที่อยู่ตามป่าตามดอยสูงไม่ว่าหญิงหรือชายล้วนแต่มีความชำนาญในผืนป่าทั้งการล่าสัตว์และหาของป่าต่างๆไม่แพ้กันหรือแตกต่างกับผู้ที่เป็นชายจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าหากจะพบเห็นว่ามีพรานที่เป็นผู้หญิงเข้าไปหานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ตามพื้นที่ต่างๆใช่ว่าจะมีฝีมือในการใช้อาวุธเท่านั้นวิชาอาคมต่างๆก็สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของตนเองไม่ต่างกับพรานที่เป็นชายชาตรีในสมัยก่อนไม่ว่าหญิงหรือชายที่เป็นชาวป่าชาวเขาต่างก็ทำอะไรได้เท่าเทียมกันหมดเช่นเดียวกับกิ่งแก้วซึ่งเป็นพรานสาวที่ต้องกลายเป็นหม้ายในวัยแค่เพียงยังไม่ถึงสามสิบปีเท่านั้นเพราะว่าผัวของนางที่อยู่กินกันเพียงแค่สองปีกว่าๆถูกสัตว์ป่าฆ่าตายไปแล้วตั้งแต่ปีก่อนจนเวลาล่วงเลยมาก็ยังไม่มีใครพบเจอกับสัตว์ร้ายที่ฆ่าผัวของนางได้แม้แต่คนเดียวแม้แต่ตัวของนางกิ่งแก้วเองที่ต้องกลายเป็นพรานแบกปืนเข้าป่าหาล่าสัตว์ร่างของผัวที่ถูกฆ่าตายนั้นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันที่ช่วยกันหามออกมาพบว่าเนื้อหนังและเครื่องในถูกสัตว์ป่ากัดกินหายไปเกือบหมดแม้จะรู้ว่ามันเป็นการกระทำของเสือแต่ก็ยังไม่มีใครพบเจอเสือแม้แต่ตัวเดียวที่หากินอยู่ในผืนป่าแถบนั้นไม่เพียงแค่ผัวของกิ่งแก้วเท่านั้นที่ถูกเสือฆ่าตายยังมีพรานและชาวบ้านที่พากันเข้าไปหาของป่าและล่าสัตว์ถูกเสือฆ่าตายไปอีกหลายรายจากระยะเวลาที่ผ่านมาก็เกือบสิบคนแต่ก็ยังไม่มีใครสามารถหาร่องรอยของเสือได้ว่ามันมาจากไหนแน่เมื่อมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นชาวบ้านจึงต้องอยู่กันด้วยความหวาดระแวงผู้ที่เข้าไปหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์ก็ต้องระวังตัวกันมากขึ้นแม้ว่าพรานส่วนใหญ่จะมีวิชาอาคมพอตัวรอดได้แต่หากว่าพลาดท่าไม่ระวังตัวก็อาจถูกสัตว์ป่าฆ่าตายเอาได้ง่ายๆยิ่งกับกิ่งแก้วซึ่งเป็นพรานสาวหนึ่งในสามคนของหมู่บ้านด้วยแล้วถือว่ากิ่งแก้วนั้นมีประสบการณ์น้อยกว่าอีกสองคนมากนางพรานอีกสองคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันใช้ชีวิตการเป็นพรานมาร่วมสิบกว่าปีจนตอนนี้ทั้งสองก็อายุสี่สิบกว่าเข้าไปแล้วแต่ก็ยังไม่เลิกอาชีพการเป็นพรานแม้ว่าลูกของนางพรานทั้งสองจะเติบโตเป็นหนุ่มที่ต้องกลายมาเป็นพรานก็ไม่ต่างอะไรกับกิ่งแก้วก็คือผัวถูกสัตว์ป่าฆ่าตายซึ่งในสมัยนั้นมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเมื่อเข้าไปหากินอยู่ในผืนป่าภัยอันตรายทุกสิ่งอย่างมันมีอยู่รอบด้านไม่ว่าจะเกิดจากสัตว์ป่าที่มีความดุร้ายและอาถรรพ์เภทภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือภัยเหนือธรรมชาติที่มองไม่เห็นทุกครั้งที่แบกปืนสะพายย่ามเดินเข้าไปในผืนป่ากิ่งแก้วจะเพิ่มความระมัดระวังตัวให้กับตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะมีชีวิตรอดกลับมาได้หาเลี้ยงลูกชายวัยสามขวบกับพ่อแม่ที่แก่ชราได้ต่อไป ส่วนหากว่ามีโอกาสได้พบเจอกับเสือที่ฆ่าผัวของตนเองตายก็จะถือโอกาสแก้แค้นให้กับผัวไปเสียเลยแม้ว่าการที่จะพบเจอกับเสือนั้นเป็นที่ต้องการของพรานส่วนใหญ่ที่จะล่ามันให้ได้จะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านต่อไปแต่มันกลับไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นมันจะไปโผล่ปรากฏตัวให้เห็นกับเหยื่อที่มันต้องการที่จะล่าเท่านั้นเหมือนว่ามันจะเป็นสัตว์ร้ายที่มีความเฉลียวฉลาดไม่แพ้กับคนที่สามารถรู้ทางหนีทีไล่ได้เป็นอย่างดีช่วงเวลานั้นชาวบ้านที่พากันเข้าไปหาของป่าต่างก็ต้องพากันงดเข้าป่าไปร่วมเดือนเพื่อต้องการให้มีการล่าเสือให้ได้ซะก่อนจะได้มีความปลอดภัยมากขึ้นจะมีก็แต่พรานที่ยังพากันเข้าไปล่าสัตว์แม้แต่ตัวของกิ่งแก้วเองที่เมื่อไม่มีชาวบ้านที่เป็นคนเฒ่าคนแก่หรือว่าเด็กสาวที่เข้าไปหาของป่าให้กลายเป็นเหยื่อกับเสือแล้วก็ทำให้กิ่งแก้วกลายเป็นพรานที่มีความอ่อนแอมากที่สุดในตอนนั้น ซึ่งนั่นมันน่าจะเป็นเป้าหมายที่จะทำให้เสือปรากฏตัวออกมาให้เห็นเพื่อล่าเหยื่อของมันแม้ว่ากิ่งแก้วจะรู้ตัวดีว่าตัวเองอาจจะมีโอกาสได้พบเจอกับเสือแม้จะมีประสบการณ์น้อยในเรื่องของการเข้าป่าล่าสัตว์โดยเฉพาะกับการล่าเสือก็ไม่ได้มีความรู้สึกกลัวหรือหวาดหวั่นภัยอันตรายจากเสือใดๆทั้งสิ้นนางได้เตรียมตัวพร้อมทุกครั้งที่จะพบเจอกับมันก่อนเข้าป่าทุกครั้งก็จะใช้วิชาอาคมที่ได้รับถ่ายทอดมาจากทั้งผัวและพ่อของตนเองท่องบนบริกรรมปัดเป่าเพศภัยอันตรายทั้งครอบร่างของตนเองให้อยู่ยงคงกระพันป้องกันศาสตราวุธและคมเขี้ยวทุกชนิดไม่เคยประมาทแม้แต่ครั้งเดียวแม้ว่าพรานหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อให้กับเสือจะมีวิชาอาคมติดตัวกันอยู่แต่ที่ต้องมากลายเป็นเหยื่อก็ด้วยความประมาททั้งสิ้นอย่างที่บอกเหมือนว่าเสือมันจะรู้และเฉลียวฉลาดไม่แพ้กับคนที่ต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับมันมันถึงสามารถฆ่าพรานและชาวบ้านพวกนั้นได้อย่างง่ายดายและไม่ทิ้งร่องรอยใดๆให้ใครได้ตามเจอช่วงเช้าของวันหนึ่งหลังจากที่กิ่งแก้วจัดเตรียมข้าวปลาอาหารให้กับลูกชายและพ่อแม่ที่แก่ชราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สะพายย่ามแบกปืนเดินดิ่งเข้าป่าขึ้นดอยไป เหมือนที่เคยทำมาทุกครั้งครั้งนี้เหมือนว่าผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นพรานเก่าจะมีลางสังหรณ์ว่าอะไรบางอย่างมันจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของตนเองจึงได้มอบมีดอาคมของตนเองกับเครื่องรางของขลังให้กับกิ่งแก้วได้พกติดตัวเอาไว้ด้วยจะสามารถใช้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้มากกว่าวิชาอาคมที่มีอยู่แต่เมื่อเข้าไปในเขตของผืนป่ากิ่งแก้วก็ไม่ลืมที่จะทำพิธีต่างๆตามที่พ่อได้สอนเอาไว้ทุกครั้งนั่นก็คือวิชาอาคมที่มี ถูกพร่ำบ่นบริกรรมเพื่อขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาและป้องกันตัวเองจนเสร็จพิธีก็เดินดิ่งเข้าป่าไปทันทีโดยมีเครื่องรางของขลังที่พ่อให้มาผูกเอาไว้ที่เอวส่วนมีดอาคมก็ใช้สายสะพายพาดเอาไว้ที่หน้าอกเพื่อที่จะถนัดในการที่จะชักออกมาได้ทันทีหากว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นกระสุนปืนทุกนัดที่พกพาไปด้วยทุกครั้งจะถูกปลุกเสกมาจากผู้เป็นพ่อของกิ่งแก้วและบรรจุใส่เข้าไว้ในลำกล้องมันสามารถที่จะใช้ล่าสัตว์ธรรมดาได้แต่หากว่าได้มีโอกาสพบเจอกับเสือเข้าจริงๆซึ่งบัดนี้ทั้งพ่อของกิ่งแก้วและชาวบ้านต่างก็มีความคิดกันว่าเสือที่มันกินคนเข้าไปแล้วหลายรายมันอาจจะกลายเป็นเสือสมิงกระสุนปืนธรรมดาอาจจะไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้นั่นจึงเป็นลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นกับพ่อของกิ่งแก้วจึงได้มอบมีดอาคมและเครื่องรางของขลังเพื่อให้ลูกสาวได้ป้องกันตัวได้มากขึ้นเพราะบัดนี้กิ่งแก้วเหมือนจะกลายเป็นเหยื่อที่อ่อนแอมากที่สุดในเวลานั้นนางเดินเข้าป่าไปด้วยความระมัดระวังตัวป่าบริเวณไหนที่มีพุ่มไม้เตี้ยจะไม่เดินเฉียดไปอย่างเด็ดขาดด้วยประสบการณ์ของการเป็นพรานย่อมรู้ว่าป่ารกชัฏพวกนั้นหรือว่าพุ่มไม้เตี้ยจะเป็นที่หลบซ่อนตัวของสัตว์ป่าซึ่งมันอาจจะมีสัตว์ร้ายแอบซุ่มดักรออยู่ด้วยพยายามรีบเดินดิ่งตรงไปยังบริเวณโป่งที่เคยนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่เป็นประจำเมื่อไปถึงที่หมายก็เป็นเวลาช่วงเที่ยงๆที่โป่งนั่นแม้จะมีพรานหรือแม้แต่กิ่งแก้วเคยเข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่หลายครั้งแต่มันก็ไม่ได้ทำให้สัตว์ป่าพวกนั้นหวาดกลัวและหนีหายไปไหนแม้จะเป็นโป่งเล็กๆแต่มันก็เป็นโป่งหลายจุดที่สัตว์ป่าสามารถกระจายกันออกไปหากินได้อย่างปลอดภัยตั้งแต่ที่เดินเท้าเข้าป่ามาไม่พบเห็นพรานคนอื่นแม้แต่คนเดียวก็ทำให้กิ่งแก้วเกิดอาการหวั่นๆอยู่บ้างหากว่าเกิดภัยอันตรายอะไรขึ้นคงไม่มีใครสามารถที่จะมาช่วยนางได้ทันแน่นอกจากพึ่งตัวเองเท่านั้นรีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างเก่าของตนเองที่ได้ทำทิ้งเอาไว้เมื่อขึ้นไปด้านบนได้ก็เบาใจว่าตัวเองได้ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายแล้วแต่อีกใจก็อยากจะพบเจอมันเร็วๆจะได้แก้แค้นให้กับผู้เป็นผัวและชาวบ้านที่ตายไปหลายรายแต่หากว่าถูกมันโจมตีอยู่บนพื้นก็อาจจะเสียท่ากลายเป็นเหยื่อให้มันได้ง่ายๆเนื่องจากตนเองก็เป็นหญิงเรี่ยวแรงและพละกำลังอาจจะไม่สามารถป้องกันตัวจากเสือร้ายได้หากกระสุนอาคมและมีดอาคมไม่สามารถที่จะทำให้มันตายซะก่อนตนเองนั่นแหละอาจจะตายกลายเป็นเหยื่อในที่สุดใช้สายตาสอดส่องหาทั้งเสือและสัตว์ป่าที่ตนเองต้องการจะล่าจนถึงเที่ยงคืนจึงจัดการยิงกระจงป่าตัวไม่ใหญ่มากนักได้ตัวหนึ่งพอสิ้นเสียงปืนได้สัตว์ป่าตามที่ต้องการแล้วก็ต้องนั่งเฝ้าเหยื่อของตนเองอยู่แบบนั้นจนกว่าฟ้าจะสางและปีนลงจากนั่งห้างนำเอาสัตว์ป่าที่ล่าได้กลับเข้าหมู่บ้านไป และก็มีความหวังว่าอาจจะมีเสือลอบย่องเข้ามาเพื่อจะลากเอากระจงป่าที่ตัวเองยิงได้ไปเป็นเหยื่อจะได้พบเจอกับมันเสียทีว่ามันเป็นเสือป่าธรรมดาหรือว่ากลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว เพราะวันนั้นเหมือนว่าจะไม่มีพรานคนอื่นเข้ามาให้กลายเป็นเหยื่อให้กับมันมันอาจจะลอบย่องเข้ามาลากเอากระจงป่าที่นางยิงได้ไปเป็นเหยื่อแทนแต่ก็นั่งเฝ้ารออยู่แบบนั้นจนฟ้าสางกลับไม่พบวี่แววว่าจะมีเสือโผล่ออกมาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียวกิ่งแก้วจึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างของตนเองแล้วก็แบกปืนสะพายย่ามเดินดิ่งไปยังซากกระจงป่าที่ล่าได้เมื่อคืนยังไม่ทันที่จะถึงกระจงป่าที่ตัวเองยิงเอาไว้จู่ๆก็มีพรานเฒ่าโผล่ออกมาซึ่งพรานเฒ่าผู้นั้นนางกิ่งแก้วรู้จักเป็นอย่างดีซึ่งก็เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงเผ่าเดียวกันกับนางนั่นเองเมื่อเห็นพรานหมู่บ้านเดียวกันเข้าก็ทำให้กิ่งแก้วรู้สึกมีความอุ่นใจขึ้นมาบ้างว่าเมื่อลงมาอยู่ที่พื้นจะมีความปลอดภัยจากเสือมากกว่าตัวคนเดียวยังไม่ทันที่จะพูดจาทักทายอะไรกันกิ่งแก้วก็สังเกตเห็นสายตาของพรานเฒ่าผู้นั้นจ้องมองทั้งตัวเองและกระโจงป่าที่นอนนิ่งอยู่ด้วยสายตาที่มันไม่ได้บ่งบอกว่าดีใจที่ได้มาพบเจอกันแต่สายตาของพรานเฒ่านั้นมันเหมือนสายตาของสัตว์ร้ายที่จ้องจะตะครุบเหยื่อของตนเองทำให้กิ่งแก้วรู้สึกเอะใจและถอยหลังกรูดหนีให้ไกลออกมาจากร่างของพรานเฒ่าผู้นั้นที่แม้ในมือของพรานเฒ่าไม่มีอาวุธใดๆที่จะเข้าป่ามาล่าสัตว์ได้แม้แต่ชิ้นเดียวซึ่งมันผิดวิสัยของพรานที่อาวุธนั้นต้องอยู่ใกล้มือตลอดเวลาลักษณะท่าทางของพรานเฒ่าคงไม่ใช่พรานเฒ่าคนเดิมเสียแล้วเมื่อกิ่งแก้วถอยหลังกรูดพรานเฒ่าผู้นั้นก็ทำท่าจะเดินดิ่งเข้าหากิ่งแก้วจึงตัดสินใจยกปืนของตนเองยิงสวนเข้าไปทันทีเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าประทะกับร่างของพรานเฒ่าจนหงายหลังผึ่งลงไปแค่เพียงอึดใจร่างของพรานเฒ่าผู้นั้นก็พลิกทะลึ่งพรวดขึ้นมายืนจังก้าอยู่ต่อหน้าของกิ่งแก้วที่ทำท่าตื่นตระหนกตกใจเพราะร่างที่เห็นของพรานเฒ่านั้นได้กลับกลายเป็นเสือลายพาดกรขนาดใหญ่ยาวไม่ต่างอะไรกับกระทิงป่ากระสุนปืนนัดที่สองก็ระเบิดตูมออกไปด้วยสัญชาตญาณที่ระวังตัวอยู่แล้วแม้ว่าจะมีความหวาดกลัวและตกใจกับสิ่งที่พบเจอต่อหน้าแต่เพื่อเอาชีวิตรอดนางคงไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องตกกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือได้ง่ายๆแน่กระสุนนัดแรกที่พุ่งเข้าร่างของพรานเฒ่าจนหงายหลังผึ่งนั้นทำแค่เพียงให้มันบาดเจ็บเท่านั้นส่วนนัดที่สองที่พุ่งเข้ากลางหน้าผากด้วยความแม่นยำก็ทำให้มันฟุบลงไปที่พื้นแล้วก็ลุกพรวดขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันกระโจนเข้าหาร่างของกิ่งแก้วด้วยความรวดเร็วกิ่งแก้วไม่ทันได้ระวังตัวแม้กระสุนปืนจะเจาะเข้าที่กลางหน้าผากของมันก็ไม่สามารถทำให้มันสิ้นฤทธิ์ได้แถมยังทำให้มันมีความดุร้ายมากขึ้นไปอีกเมื่อเข้าถึงร่างของกิ่งแก้วมันก็ใช้คมเขี้ยวฝังเข้าไปที่ลำคอของเหยื่ออย่างชำนาญกัดกระชากอย่างรุนแรงหมายจะฉีกร่างของกิ่งแก้วออกเป็นชิ้นๆให้หายแค้นที่ทำให้มันบาดเจ็บแต่คมเขี้ยวของมันกลับไม่สามารถจะทำอะไรผิวหนังของกิ่งแก้วได้ซ้ำยังถูกกิ่งแก้วที่พอตั้งสติได้ก็ได้ชักเอามีดอาคมของพ่อที่ผ้าสะพายเอาไว้ที่หน้าอกออกมาจ้วงแทงเข้าไปที่ลำตัวของเสือสมิงนั่นสุดแรงฝังเข้าไปที่ร่างของมันจมคมมีดแผลแล้วแผลเล่าจนสุดท้ายไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันก็พลาออกจากร่างของกิ่งแก้ว รีบถอยหลังกรูดออกไปบิดตัวไปมาร้องคำรามลั่นจากพิษของมีดอาคมที่สร้างความเจ็บปวดให้กับบาดแผลหลายร้อยเท่ามากกว่ามีดธรรมดาอีกทั้งกลางหน้าผากกับที่หน้าอกของมันก็ถูกกระสุนปืนเข้าไปก่อนแล้ว มันส่งเสียงร้องคำรามอยู่แบบนั้นไม่ถึงนาทีสุดท้ายร่างของมันก็ทรุดหวบลงกับพื้นนอนชักกระตุกดิ้นอยู่แบบนั้นไม่ถึงนาทีก็ขาดใจตายในที่สุดเมื่อหายตกใจแล้วกิ่งแก้วก็รีบเดินดิ่งไปแบกเอาร่างของกระจงป่าที่ตัวเองยิงได้นั่น หันขวับเดินดิ่งย้อนกลับมาที่ร่างของเสือสมิงที่ตนเองนั้นได้ฆ่าตายไปแล้วเมื่อสักครู่ก็ยิ่งทำให้กิ่งแก้วนั้นตกใจมากขึ้นกว่าเดิมเพราะตอนแรกนางคิดว่าเสือสมิงนั่นมันคงจะฆ่าพรานเฒ่าไปก่อนหน้านั้นถึงได้สามารถแปลงกายเป็นพรานเฒ่ามาหลอกล่อตนเองได้แต่มันกลับกลายเป็นว่าเสือสมิงที่นางฆ่าตายมันกลับคืนร่างมาเป็นพรานเฒ่าดังเดิมเหมือนตอนที่เห็นพรานเฒ่าปรากฏตัวครั้งแรกนั่นมันก็หมายความว่าพรานเฒ่ากะเหรี่ยงผู้นี้เองที่กลายเป็นเสือสมิงฆ่าชาวบ้านและผัวของตนเองตายไปถึงว่าช่วงสองสามปีมานี่แม้จะอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ก็ไม่ค่อยพบเจอกับพรานเฒ่าผู้นี้มากนักแถมยังไม่มีใครสามารถที่จะตามล่องรอยของเสือที่ฆ่าคนตายได้แม้แต่คนเดียว น่าจะเป็นด้วยเหตุนี้เองก็เพราะว่าพรานเฒ่าเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านถึงได้รู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดของทั้งชาวบ้านและพรานที่เข้าไปหากินในป่ากิ่งแก้วตัดสินใจใช้มีดอาคมตัดหัวของพรานเฒ่ากลับไปที่หมู่บ้านด้วยเพราะส่วนใบหน้าของพรานเฒ่านั้นยังมีลายพาดกรและคมเขี้ยวที่ยาวงงออกมาให้เห็นว่าเป็นเสือสมิงอยู่เพื่อเป็นการยืนยันว่าพรานเฒ่าผู้นี้เองที่ฆ่าชาวบ้านและพรานตายไปหลายคน เมื่อนางกิ่งแก้วได้จัดการฆ่าเสือสมิงนั่นตายแล้ว หลังจากนั้นชาวบ้านจึงได้กลับมาสู่ความสงบอีกครั้งไม่เคยมีเรื่องราวร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมา